ทุกคนรู้กันไหมครับว่าทำไมคุณทักษิณชินวัตรถึงรวยได้ขนาดนี้ และทำไมหลายคนถึงตั้งเขาเป็นชายผู้อ่านเกมขาดในโลกของการลงทุน แล้วเขามีเอี่ยวอะไรในเรื่องของการเมืองและการลงทุนกันแน่ สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Investor Code รหัสลับนักลงทุน by BTV รายการที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแนวคิด กลยุทธ์ และมุมมองของนักลงทุนตัวจริง ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยและโลกใบนี้ครับ โดยที่วันนี้เราจะขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 ยุคที่เศรษฐกิจไทยครับกำลังฟื้นตัวจากเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง วิกฤตที่ใหญ่มากๆในตอนนั้น และหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นอย่างยิ่งในยุคนั้นครับไม่ใช่ในฐานะแค่นักการเมือง แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาคือนักลงทุนและนักธุรกิจระดับพันล้านครับที่วางหมากการเงินได้อย่างแยบยลท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกและก็เทคโนโลยี วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มหาเศรษฐีผู้สร้างอาณาจักรการสื่อสารไทย และนักลงทุนที่สร้างพอร์ตระดับนานาชาติกันครับ โดยย้อนกลับไปในช่วงต้นยุค 80 ครับ หลังจากที่ทักษิณชินวัตรสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกด้าน Criminal Justice จากสหรัฐอเมริกาครับ หลายคนครับก็คาดเดากันไปต่างๆ นานาครับว่าเขาจะเลือกเส้นทางราชการ หรืออาชีพสายกฎหมาย แต่คุณทักษิณกลับเลือกเดินเส้นทางที่ต่างออกไปครับ เขาได้กลับมาเมืองไทย แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่ตอนนั้นแทบจะไม่มีใครคิดครับว่ามันจะเติบโตได้ นั่นก็คือธุรกิจคอมพิวเตอร์ครับ ด้วยชื่อบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์เดอะคอมมิวนิเคชันจากการขายคอมพิวเตอร์ให้หน่วยงานรัฐและธุรกิจขนาดใหญ่ เขาก็เริ่มได้มองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมครับ ที่กำลังจะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจยุคใหม่เลยครับ โดยที่ต้องบอกงี้ครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นหนึ่งในนักธุรกิจเพียงไม่กี่คนในยุคนั้นนะครับ ที่กล้าทุ่มเททรัพยากรเข้าสู่ Mobile Communication หรือระบบที่เราเรียกกันว่าระบบมือถือหรือสมาร์ทโฟนก่อนจะเป็นที่รู้จักเสียอีกครับ และนี่เองครับคือจุดกำเนิดของชินคอร์ปอเรชั่นหรือชินคอร์ปและการถือหุ้นใน AIS บริษัทมือถือที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในเวลาต่อมาครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุณทักษิณไม่ใช่แค่การเข้าลงทุนในธุรกิจที่ถูกเทรนด์เท่านั้นนะครับ แต่คือการมองเห็นห่วงโซ่คุณค่าทั้งระบบเลยครับ เขาไม่ได้ลงทุนแค่ในโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว แต่สร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบครับ ตั้งแต่การสื่อสารผ่านสัญญาณดาวเทียม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อไทยคอม การให้บริการอินเทอร์เน็ตสื่อมวลชน เช่นช่อง ITV ต่อเนื่องครับไปจนถึงสายการบินทุนต่ำหรือไทยแอร์เอเชียซึ่งถือเป็นดีลที่ทำร่วมกับโทนี่ เฟอร์นันเดส นักธุรกิจชื่อดังจากมาเลเซียครับ ซึ่งถ้าจะให้เราวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์โมเดลของคุณทักษิณเนี่ยนะครับจะเรียกว่า vertical integration หรือการควบคุมห่วงโซ่ธุรกิจตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางครับ เช่นมือถือไปสู่สัญญาณ ไปสู่ผู้บริโภค สื่อและความเห็นทางการเมือง โดยเขาได้สร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่เกื้อหนุนกันเองอย่างลงตัวครับ และนี่ก็คือกลยุทธ์ที่ทำให้คุณทักษิณไม่ได้เป็นแค่นักลงทุนครับ แต่เป็นผู้วางโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้กับหลายภาคส่วนในประเทศไทยครับ ในปี 2006 ครับ เกิดเหตุการณ์ที่ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของคุณทักษิณและหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยครับ นั่นก็คือชินคอร์ปครับถูกขายให้กับเทมาเซกโฮลดิ้งจากสิงคโปร์ครับ มูลค่าราวๆ 73,000 ล้านบาท ซึ่งดีลนี้ครับก็ได้กลายเป็นดีลที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสังคมไทยครับในช่วงปี 2549 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในดีลทางธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยครับที่เกิดขึ้นเมื่อชินคอร์ปอเรชั่นบริษัทโฮลดิ้งของครอบครัวอดีตนายกรัฐมนตรีพลตำรวจโททักษิณชินวัตรถูกขายให้กับเทมาเซกโฮลดิ้งซึ่งเป็นกองทุนความมั่งคั่งของรัฐบาลสิงคโปร์ครับโดยมูลค่าดีลนะครับสูงถึง 73,000 ล้านบาท โดยที่ดีลนี้ไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนเจ้าของกิจการธรรมดาครับแต่มันได้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนผ่านหลากหลายมิติของสังคมทั้งในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจและกฎหมายครับ ซึ่งในด้านของการเงินครับหนึ่งใน biggest exit ของนักลงทุนไทย การขายกิจการของชินคอร์ปครับถือเป็นหนึ่งในกรณีตัวอย่างของการ exit ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการธุรกิจไทยครับเพราะผู้ถือหุ้นเดิมครับสามารถปลดล็อกมูลค่าของกิจการออกมาในช่วงที่ราคาหุ้นอยู่ในจุดสูงสุด ตัวอย่างการ exit จากธุรกิจในจังหวะที่มูลค่าสูงสุดก่อนหน้าการขายครับนั่นก็คือหุ้นของชินคอร์ปได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการเติบโตของธุรกิจในเครือครับไม่ว่าจะเป็น AIS ไทยคอมและธุรกิจสื่อสารอื่นๆครับซึ่งล้วนก็เป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วมากในยุคนั้นทำให้ชินคอร์ปมีมูลค่าสูงมากในตลาดหุ้นครับ โดยการขายในจังหวะมูลค่าที่พุ่งสูงสุดเช่นนี้ครับจึงถูกมองว่าเป็นจังหวะทองของการถอนตัวออกจากธุรกิจครับ แต่ในทางกลับกันครับดีลนี้มันก็มาพร้อมกับคำถามที่ถาโถมเข้ามาครับนั่นก็คือ1เรื่องภาษีหนึ่งในประเด็นร้อนครับก็คือการขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์โดยไม่ต้องเสียภาษีซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคมครับว่าแม้จะถูกต้องตามกฎหมายก็จริงแต่อาจจะขัดต่อหลักจริยธรรม แล้วก็ในเรื่องของความโปร่งใสครับเป็นอย่างที่2โครงสร้างดีลนี้ครับที่มีการใช้บริษัทต่างชาติและบริษัทอามินีถูกตั้งข้อสงสัยครับว่ามีการซ่อนตัวผู้ถือหุ้นที่แท้จริงหรือไม่ รวมถึงผลกระทบในด้านของความมั่นคงครับเนื่องจากชินคอร์ปเป็นเจ้าของกิจการด้านสื่อและโทรคมนาคมจึงมีความกังวลว่าการให้ต่างชาติเข้ามาถือหุ้นในธุรกิจจะมีผลต่อความมั่นคงของประเทศและอาจจะส่งผลในระยะยาวครับโดยบทเรียนที่เราได้จากดีลนี้ครับก็คือดีลชินคอร์ปกับเทมาเซ็กซ์เนี่ยได้กลายเป็นเคสศึกษาที่สำคัญในแวดวงธุรกิจและการเมืองไทยครับโดยที่มันชี้ให้เห็นว่าแม้การ exit จะเป็นจุดสูงสุดของการลงทุนในเชิงมูลค่านะครับแต่ก็ควรคำนึงถึงมิติอื่นๆด้วยครับเช่นความโปร่งใสผลกระทบต่อสังคมและการรับผิดชอบในระดับมหภาคเพราะไม่ใช่ทุกกำไรครับจะมาพร้อมกับความชอบธรรม และแม้ในเชิงธุรกิจครับจะเรียกว่าความสำเร็จ แต่ในมุมมองทางการเมืองครับนี่คือจุดที่กลายไปเป็นชนวนของความขัดแย้งระดับชาติ ซึ่งนำไปสู่การรัฐประหารในปีเดียวกันครับ โดยถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลง ที่ยังส่งผลกระทบจนถึงปัจจุบันครับ หลังจากที่ต้องออกนอกประเทศครับ ทักษิณชินวัตรไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ตรงกันข้ามเขาใช้ช่วงเวลานั้นครับในการต่อยอดประสบการณ์ทางธุรกิจ และทรัพยากรที่มีอยู่ครับ สร้างพอร์ตการลงทุนใหม่ในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นในยุโรป ตะวันออกกลาง รวมไปถึงแอฟริกา ไปจนถึงตลาดเกิดใหม่ทั่วโลกครับ ซึ่งไฮไลท์สำคัญของการลงทุนหลังปี 2006 นั่นก็คือในปี 2007 ครับ มีการซื้อกิจการสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งในการเคลื่อนไหวที่โดดเด่นที่สุดครับคือการเข้าซื้อกิจการของสโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผ่านบริษัท UK Sport Investment ครับ โดยมีมูลค่าประมาณ 81 ล้านปอนด์หรือราวๆ 5,000 ล้านบาทในขณะนั้นครับ โดยที่ดีลนี้ไม่ได้สร้างแต่ภาพลักษณ์เชิงบวกบนเวทีโลกนะครับ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าในการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างกีฬา แต่อย่างไรก็ตามครับ ในปี 2008 เขาได้ตัดสินใจขายต่อสโมสร ให้กับบริษัทจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นเจ้าของกลุ่มทุนอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปครับ โดยมีกำไรจากการขายที่เรียกได้ว่าสูงมากครับ ซึ่งเชื่อว่ามากกว่า 2 เท่าของเงินลงทุนเบื้องต้นด้วยซ้ำครับ ตรงนี้ครับก็ยังมีในส่วนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขยายพอร์ตการลงทุนสู่เหมืองแร่ พลังงาน โทรคมนาคม และอสังหาริมทรัพย์ครับ โดยที่หลังจากนั้นเขาก็ได้หันไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจ ที่สร้างกระแสเงินสดระยะยาว และมีโอกาสเติบโตในภูมิภาคที่กำลังพัฒนา อย่างเช่นแอฟริกาครับ เขาได้ลงทุนในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ เช่นเหล็ก ทองแดง และแร่หายาก ในประเทศอย่างกานาและยูกันดา ผ่านโครงสร้างบริษัทจดทะเบียนในฮ่องกงและดูไบครับ รวมไปถึงตะวันออกกลาง ได้รวมทุนกับธุรกิจพลังงาน เช่นพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน ผ่านพันธมิตรท้องถิ่น และโทรคมนาคมครับ ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเขาในการลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานครับ โทรคมนาคมในประเทศที่ยังมีระบบการสื่อสารที่ไม่เสถียรเขาก็ได้ลงไปเล่นครับ รวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ครับที่เขาได้ลงทุนในโรงแรมระดับหรู และอสังหาเชิงพาณิชย์ในเมืองหลวงของหลายประเทศเช่นดูไบ กัวลาลัมเปอร์ และแอดดิสอาบาบาครับ โดยการบริหารพอร์ตผ่านเครือข่ายในครอบครัวครับ พอร์ตการลงทุนทั้งหมด ถูกบริหารจัดการผ่านเครือข่ายของบริษัทโฮลดิ้งหลายแห่งครับ ซึ่งก็มีทั้งผู้ถือหุ้นเป็นสมาชิกในครอบครัว และที่ปรึกษาทางการเงินในต่างประเทศ เช่นฮ่องกง อังกฤษ และดูไบครับ โดยจุดสำคัญก็คือการออกแบบโครงสร้างการถือหุ้น ให้กระจายความเสี่ยง จากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปสู่พื้นที่ที่มีเสถียรภาพทางการเมือง และการเปิดรับเงินทุนจากต่างชาติครับ โดยถ้าให้เราวิเคราะห์นะครับในส่วนของตัวกลยุทธ์ที่คุณทักษิณใช้ต้องบอกเลยครับว่ามันชัดเจนมากครับ กลยุทธ์ของเขานะครับจะเป็นแนวทางที่เรียกว่า global portfolio diversification หรือการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนในระดับโลกครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่มักจะใช้กันในหมู่นักลงทุนระดับสูง หรือที่เราเรียกกันว่า HNWI และกองทุนความมั่งคั่งของประเทศต่างๆครับ ซึ่งเป้าหมายของกลยุทธ์นี้นะครับก็คือการลดการพึ่งพาเศรษฐกิจ หรือสถานการณ์ในประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นพิเศษครับ โดยในกรณีของคุณทักษิณครับเขาต้องการลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศไทย และก็สร้างแหล่งรายได้จากตลาดเกิดใหม่ ที่ยังมีโอกาสเติบโตสูงครับ โดยการเลือกลงทุนในแอฟริกาและตะวันออกกลางนั้น ถือเป็นการเข้า Blue Ocean Market ที่นักลงทุนส่วนน้อยกล้าที่จะลงทุนในขณะนั้นครับ รวมไปถึงการปกป้องความเสี่ยงครับนะหรือ Wealth Protection โดยอาศัยโครงการบริษัทต่างๆครับในต่างประเทศ รวมถึงการถือครองสินทรัพย์ในหลายสกุล เช่นดอลลาร์สหรัฐ ปอนด์และดอลลาร์สิงคโปร์ โดยสรุปแล้วครับแม้ว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ แต่คุณทักษิณก็ยังสามารถปรับกลยุทธ์ได้อย่างยืดหยุ่นและเชี่ยวชาญครับ โดยการนำทุนที่มีไปลงทุนในตลาดต่างๆ ในต่างประเทศที่มีศักยภาพสูง นี่จึงไม่ใช่แค่การอยู่รอดครับ แต่เป็นการต่อยอดอย่างมีชั้นเชิงในเวทีเศรษฐกิจโลกครับ โดยเรามากันที่มุมมองของคุณทักษิณที่มีต่อ Crypto มาครับ ย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ คุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์กับ Clubhouse และสื่อออนไลน์หลายช่องทางครับ โดยได้พูดถึงศักยภาพของเทคโนโลยีบล็อกเชนและสกุลเงินดิจิทัลครับว่าเป็นอนาคตของเศรษฐกิจ โดยเขาได้เน้นย้ำนะครับว่าประเทศไทยไม่ควรมองข้ามโอกาสครับในการเป็นศูนย์กลางด้านฟินเทคของเอเชีย ซึ่งคุณทักษิณก็เคยกล่าวไว้ครับว่าเราต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่แค่กลัวมัน เพราะ Crypto ครับไม่ใช่แค่การเก็งกำไร แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลในอนาคตครับ ซึ่งในส่วนของการลงทุน Crypto แม้คุณทักษิณครับจะไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาลงทุนในเหรียญอะไร แต่ก็มีข่าวลือและบทวิเคราะห์จำนวนมากครับที่คาดการณ์ว่าเขาอาจจะมีพอร์ต Crypto เป็นของตัวเอง รวมถึงการลงทุนผ่านบริษัทนอกประเทศ หรือในสตาร์ทอัพด้านบล็อกเชน โดยบางสำนักข่าวครับถึงก็เคยวิเคราะห์ว่าเครือข่ายทางธุรกิจของเขาในต่างประเทศครับก็อาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาแพลตฟอร์มทางการเงิน ที่ใช้เทคโนโลยีเว็บ3ซึ่งถ้าให้พูดถึงมุมมองต่ออนาคตของ Crypto ครับนอกจากเรื่องของการลงทุนแล้ว คุณทักษิณยังชี้ให้เห็นอีกครับว่าประเทศไทยกล้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจอย่างเปิดกว้าง โดยถ้าพูดถึงมุมมองที่มีต่ออนาคตของ Crypto ครับคุณทักษิณยังชี้ให้เห็นอีกครับว่า หากประเทศไทยกล้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยี และเปิดกว้างต่อ Crypto อย่างมีกรอบกฎหมายที่ชัดเจนครับก็สามารถที่จะดึงดูดเม็ดเงินจากทั่วโลกได้อย่างมหาศาล ซึ่งเขายังได้พูดถึงสกุลเงินดิจิทัลของรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่า CBDC ครับว่าเป็นสิ่งที่ควรศึกษาอย่างจริงจัง ซึ่งสุดท้ายแล้วครับคุณทักษิณชินวัตรอาจจะไม่ใช่นักเทรด Crypto ที่ออกมาชูเหรียญหรือทำ NFT ของตัวเอง แต่ในบทบาทในฐานะของนักคิดด้านเศรษฐกิจ ที่ไม่เคยกลัวเทคโนโลยีใหม่ๆครับ เขายังคงเป็นที่จับตามองเสมอ โดยเฉพาะเมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการเงินแบบไร้พรมแดนครับ ไม่ว่าคุณจะมีทัศนคติอย่างไรกับคุณทักษิณชินวัตรครับ แต่ในฐานะนักลงทุน เขาคือ case study ที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ โดยคนจำนวนมากอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักการเมือง หรือผู้นำที่มีทั้งคนรักและคนไม่เห็นด้วยอย่างสุดขั้ว แต่ถ้าหากว่าถอดแว่นทางการเมืองออกแล้วครับ แล้วมองผ่านเลนส์ของนักธุรกิจและนักลงทุน คุณทักษิณครับคือภาพตัวอย่างของคนที่มองเห็นโอกาสก่อน กล้าคิดกล้าทำและรู้จักวางกลยุทธ์อย่างมีชั้นเชิงครับ ซึ่งเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของ 3 บทเรียนครับที่เราได้รับจากคุณทักษิณชินวัตรที่นักลงทุนครับควรศึกษาและเข้าใจมันจริงๆ อย่างแรกครับคือ timing is everything จังหวะคือหัวใจของการลงทุนครับ โดยคุณทักษิณไม่ได้แค่ลงทุนในธุรกิจที่ถูกต้องครับ แต่เขายังเข้าถูกจังหวะอีกด้วย และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะออก ตัวอย่างที่ชัดเจนครับคือการเข้าสู่อุตสาหกรรมโทรคมนาคมในช่วงที่ผ่านจากยุคอนาล็อกเข้าสู่ยุคดิจิตอล โดยเขาได้มองเห็นถึงแนวโน้มการเติบโตของมือถือตั้งแต่ช่วงยุค 90 ครับ ซึ่งยังไม่มีใครมองเห็นได้ชัดเจน และต่อมาครับคือจังหวะในการ exit จากธุรกิจ หลังจากการขายกิจการให้กับต่างชาติในช่วงที่ราคาหุ้นอยู่ในระดับที่สูงท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองครับ นั่นคือการถอนตัวจากธุรกิจได้ในช่วงเวลาที่ให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนของนักลงทุนว่าการเข้าออกสำคัญไม่แพ้กับสิ่งที่คุณลงทุนครับ และอย่างที่2ครับคือ foresight in business มองเห็นอนาคตในขณะที่คนอื่นยังมองไม่เห็นครับ ในยุคที่คนส่วนใหญ่ครับยังไม่เข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือมันจะเปลี่ยนโลกได้ยังไง คุณทักษิณครับกลับทุ่มเทการลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้ โดยเขาเชื่อนะครับว่าศักยภาพของการสื่อสาร และการสร้างธุรกิจที่กลายเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมไทย โดยการมีวิสัยทัศน์ครับแบบ foresight ไม่ได้หมายความว่าเห็นอนาคตแบบชัดเจนเสมอไปนะครับ แต่มันคือความสามารถในการจับสัญญาณของอนาคต และกล้าตัดสินใจก่อนที่ข้อมูลจะสมบูรณ์ ซึ่งนักลงทุนหลายคนในปัจจุบันนี้ยังคงขาดทักษะนี้อยู่ครับ และอย่างที่ 3 ครับ คือ exit strategy matters กลยุทธ์การออกสำคัญไม่แพ้กับการเข้าครับ คนส่วนใหญ่ครับมักจะโฟกัสไปที่การซื้อหรือการเริ่มต้นมากจนเกินไป จนลืมวางแผนทางออกให้ดีครับ ซึ่งคุณทักษิณก็ได้แสดงให้เห็นครับว่า การมี exit strategy ที่ชัดเจน จะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการทำกำไรสูงสุดครับ แม้การขายกิจการในช่วงเวลานั้น จะนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์และข้อถกเถียงมากมาย ในมิติของการเมืองและศีลธรรม แต่ถ้าหากมองในมุมมองธุรกิจเพียวๆนะครับ มันคือตัวอย่างของการออกจากเกม โดยผลตอบแทนที่เหนือชั้นครับ ซึ่งข้อคิดปิดท้ายที่เราได้ครับ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องชอบหรือเห็นด้วยกับคุณทักษิณในทุกเรื่องครับ แต่ถ้าหากมองในฐานะของนักลงทุน เขาคือหนึ่งในตัวอย่างของผู้ที่อ่านเกมได้ขาดครับ กล้าวางเดิมพันในสิ่งที่คนอื่นยังไม่กล้า และรู้จังหวะไหนควรจะเสี่ยง รู้ว่าจังหวะไหนควรจะถอย ซึ่งสำหรับใครที่อยู่ในวงการการลงทุนหรือธุรกิจ คุณทักษิณชินวัตรครับคือ case study ที่ควรศึกษา เพื่อให้เข้าใจครับว่าความสำเร็จในโลกธุรกิจไม่ได้มาจากแค่ความรู้ครับ แต่เกิดจากวิสัยทัศน์บวกกับการวางจังหวะที่แม่นยำและบวกกับกลยุทธ์ที่รอบด้านครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของคุณทักษิณชินวัตรชายผู้เปลี่ยนโฉมธุรกิจไทยในยุคหนึ่ง และยังคงทิ้งรอยเท้าไว้ในโลกการเงินและโลกธุรกิจทั่วโลกครับ และถ้าหากทุกคนชอบตอนนี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของนักลงทุนที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้จักในมุมนี้มาก่อน สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ